สวัสดีครับผมสอนอพระเครื่องพบกันในช่อง YouTube ช่อง Sornor Channel นะครับก็คลิปนี้ก็จะมาแนะนำให้รู้จักวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพี้ยนเป็นพระเนื้อผงรุ่นแรกครับจะมีพระปิดตากับพระรูปเหมือน เต็มองค์นะครับของหลวงพ่อเพี้ยนนะครับ ไปชมในคลิปนะครับว่าพระปิดตากับพระรูปเหมือนหลวงพ่อเพี้ยนรุ่นแรกเนี่ย มีลักษณะแบบไหนบ้างนะครับซึ่งก็จะมี ตามลพบุรีมาชี้แนะ และแนะนำให้ดูว่าดูอย่างไรบ้างและมี พิมพ์อะไรบ้างครับมีฝังตะกรุดไม่ฝังตะกรุดนะครับติดตามชมในคลิปนะครับก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง Sornor Channel นะครับเดี๋ยวไปชมในคลิปกันนะครับว่า พระเนื้อผง รุ่นแรกหลวงพ่อเพี้ยนมีลักษณะแบบไหน ครับเดี๋ยวมาถามตามนะครับว่าพระเนื้อผงรุ่นไหนที่ตอนนี้กำลังนิยมสุดๆนะตามครับมีรุ่นไหนแนะนำหน่อย นี่ครับตามลพบุรี
ก็ ตอนนี้ก็จะมี เป็น พระผงปิดตารุ่นแรกนะครับ
ครับ
ที่กำลังนี้นะครับเป็นที่นิยมอยู่เนาะ
อ่า ครับเพราะเป็นรุ่นแรกเนาะ
อ่าใช่ครับความแตกต่างของพระรุ่นนี้นะครับคือถือเป็นเสน่ห์ได้เลยนะครับ
ครับ
ก็คือลักษณะสีขององค์พระเนี่ย
อ่า
สีขององค์พระเนี่ย
มีเข้ม
มีเข้มมีอ่อนจะแตกต่างกันนะครับ
อ๋อ อ่าอันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะมันมีพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่
พิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับจะมีแบบฝังตะกรุดกับไม่มีฝังตะกรุดนะนี่อันนี้
มีแยกตะกรุดเนื้ออะไรบ้าง
มีแยกตะกรุดนะครับจะเป็นตะกรุดเงินตะกรุดเงินทองกับตะกรุดทองแล้วก็ตะกรุดทองคำคู่ครับ
ครับ ครับ อ๋อครับ
ใช่ครับอันนี้ที่เห็นก็จะเป็น แบบไม่มีตะกรุดนะครับแล้วก็แบบเป็นมีตะกรุดเงินนะครับ
อ๋อ ครับ
ใช่ครับ เนี่ยครับ
อืม
เสน่ห์ของพระรุ่นนี้นะครับสีจะไม่เหมือนกัน
ครับ
นะครับอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยนะครับแล้วก็การใช้นะครับ
ความเข้มของผงพุทธคุณเนาะ
ใช่ครับความ ใช่ครับ ก็ถ้าพระที่มีการใช้เยอะๆเนี่ยสีก็อาจจะเข้มๆหน่อยเนาะ
นี่ ครับ
มีความหนึบในตัวนะครับ แล้วก็เป็นอีกอีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นพระผงรูปเหมือนอัคคธัมโมนะครับ
อืม ครับ ครับ
รุ่นแรกนะครับอ่านี่ นี่
จะเป็นแบบนี้นะ
อันนี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ
พิมพ์ใหญ่อ๋อก็มีสองมีกี่พิมพ์ครับ
จะมีแบบฝังใช่ครับ มีสองพิมพ์ครับ
สองพิมพ์อ๋อสองพิมพ์
จะจะมีแบบอ่าฝังตะกรุดกับไม่ฝังตะกรุดนะครับอันนี้จะเป็นแบบฝังตะกรุดเนาะ
ครับ นี่พิมพ์ใหญ่
ใช่ครับลักษณะเหมือนกันครับเนื้อของเนื้อนะครับสีก็จะไม่เหมือนกันนะครับ
ครับ อืม
บางองค์จะสีเข้มบางองค์จะสีอ่อนนะ
ครับ
อ่า
อืม
ครับผมแล้วก็ แล้วก็นะครับนี่นะครับอันนี้เป็นแบบเดิมๆเลยนะครับนี่มีกล่องเดิมเนาะ
ครับ มีกล่องเดิม
ซึ่งหายากมากนะครับ
ครับ
ค่านิยมก็จะสูงเนาะถ้าเกิดเราแบบได้มาทั้งกล่องเดิมๆอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ครับถ้าท่านใดมีก็ยินยินดีนะครับติดต่อมาได้นะครับ
ครับอืม
ครับผม
มีรายการประกวดใช่ไหมพรุ่งนี้เนาะ
ใช่ครับมีมีอยู่ในรายการประกวดนะครับ
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับตามที่ให้คำแนะนำครับสวัสดีครับ
โต๊ะเก้านะครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ก็นี่แหละครับเป็นพระเนื้อผงรุ่นแรกของหลวงพ่อเพี้ยน เป็นพระปิดตา ที่เห็นนี่ก็จะเป็น พิมพ์จัมโบ้พิมพ์ใหญ่นะครับฝังตะกรุดนะฮะ อันนี้ที่เห็นก็จะเป็นฝังตะกรุดเงินลักษณะของตะกรุดก็จะฝังอยู่ใต้ฐานด้านล่างนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็จะมีฝังตะกรุดทองด้วยนะครับมีทั้งพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่นะครับ ก็ด้านหน้าก็จะเป็น พระปิดตานะครับปิดทั้งหมดปิดทวารทั้งเก้านะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมียันนะฮะแล้วก็จะมีคำว่าวัดเกริ่นกฐินนะครับ ส่วนองค์นี้ก็จะเป็น พิมพ์จัมโบ้เหมือนกันครับพิมพ์ใหญ่แต่ไม่ฝังตะกรุดนะฮะ ก็ลักษณะก็เหมือนกันครับต่างกันเรื่องไม่ฝังตะกรุดนะหน้าหลังเหมือนกันนะครับ ซึ่งพระรุ่นนี้นะครับสร้างจำนวนน้อยมีรายการประกวดด้วยนะครับกำลังเป็นที่นิยมนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มหายากแล้วนะครับ ส่วนองค์นี้ก็เป็นพระรูปเหมือนอคัตโมนะครับเป็นนั่งเต็มองค์นะครับฝังตะกรุดเงินนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่ก็เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับซึ่ง จะมีแบบฝังตะกรุดกับไม่ฝังตะกรุดด้วยนะครับเนื้อมวลสารก็จะมีสีเข้มสีไม่เข้มนะครับบางองค์ก็สีออกเหลืองบางองค์ก็ออกสีดำบางองค์ออกสีขาวๆนะครับ ก็ ดูไม่ยากนะครับ แล้วก็องค์นี้ก็เป็นพิมพ์เล็กนะครับฝังตะกรุดเงินลักษณะเหมือนกันครับแต่เป็นพิมพ์เล็กนะฮะขนาดเล็กย่อมกว่าแล้วก็จะมีทั้งฝังตะกรุดและไม่ฝังตะกรุดนะครับซึ่งรุ่นนี้ก็มีรายการประกวดนะครับ ก็นี่นะครับเป็นวัตถุมงคลรุ่นแรกของหลวงพ่อเพี้ยนอัคคธัมโมวัดเกริ่นกฐินนะครับซึ่ง เริ่มหายากครับแล้วก็มีรายการประกวดเป็นพระยอดนิยมด้วยนะครับก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆในช่อง Sornor Channel คลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ